สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ส้มตำอีกคือเก่าค่ะ แต่ว่ามีปลาหมึกลวกค่ะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ ผักก็มีผักสลัดค่ะ ถั่วพูค่ะ แล้วก็ผักขาค่ะ มาค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ <coughs> ยังบ่ได้กินในสำลักแล้ว มื้อนี้ได้ผักขาค่ะ เมื่อวานนี้ไปตลาดพ้อผักขา งามก็เลยซื้อมาค่ะ มาค่ะ มากินนำกันแซ่บๆนำกันค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ ส้มตำปูปลาร้านี่ล่ะค่ะ มาค่ะ
ต้องรออะไรต้อง
ข้าวบ่แซ่บ
ฮะ
หากินเอาหลายพูดกินหยังบ่ได้เลย
โอ้ โห
มา
ตำเองเหรอ
ตำเอง
ยะ ได้ ต้องผักที่พี่ปลูกอะผักอะไรผักกาดขาวผักกาดเขียวกินอะไร ที่ปลูกอยู่โน่นมีหมด
เก็บมาจีผักเยอะๆ
อืม
ขนมเส้นค่ะ
กินเอาหลายโพดปากกินหยังก็บ่แซ่บ
อากาศร้อนๆ
จะหนาวแล้ว25 26หนาวอีกรอบหนึ่ง หนาวสั่นเลยเสาร์อาทิตย์
แต่กินเฮียงงานก็บ่แห้งแล้วเนาะ <chuckles>
หนวดค่ะ หมึกกล้วย รออะไรอ่ะพี่ออส
เอียงเดินมาแล้วให้เอียงซื้อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปก่อน ไปก่อน
ใครมารอหิวเหรอ
หิวดิ
แดดแห้งๆค่ะ
แต่กินมันก็เดินสบายเฉิบเลย
แดดแห้งคักร้อนคัก
ทำไมไม่เดินกินเองล่ะ
เป็นแต่ตำบักหุ่งเนี่ยค่ะ แนวมักเนาะค่ะ
วันหลังไม่ให้ซื้อให้เลย ซื้อให้เรื่องมากอีกเนี่ย
เนี่ยเป็นชิ้นหมูบ่นี่ เนี่ย
ขนมเส้นหลายๆเลยค่ะ เส้นงามๆ ตำเองแซ่บเองค่ะตำบักหุ่ง มาค่ะ ผักขาอ่อนดีดีค่ะ ผักขากินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ปลาหมึกใส่นำค่ะ มาค่ะ
นี่ไหนทอม
โอ้ยกินหอมบ่แซ่บ
ก็แต่ก็ไปที่เราอะนะการห่อนๆมึงนี่ก็เฮ้ย มันกินสามมื้อบักองแม่ ทุกวันเลยนะว่าซั่น โอ้มือละขวดดึงดอกลูกว่าซั่น
โอ้ยจะกินยังงานตัวแม่หน่อยเนาะไม่กินพริกอีกโอ้
อืม
ย
เงียบปากอีกแล้ว
อากาศร้อน
อืม ใจแข็งๆก็บ่แซ่บเด้
แดดแห้งค่ะแต่ว่า มันยังมีลม ดีมันมีลม
เป็นจำร้อนเลยเนาะ
หือ
เป็นจำร้อนพุ่นเนาะ
อืม
มาเติมไปโรตีอีกโอ้ย ลองกินมันม่วนแท้ๆ เพื่อนเฮงเฮงไงเฮงขี้ได้เนาะ
อยากบ่เห็น
หนวดมันค่ะ
เรา ขี้ได้
อยู่บ้านนอกเนาะ นี่นกเป็นจั่งใดนี่นก
ธรรมดามันนะ
ปกติมันบ่
อืม
เอาไปอีกแล้ว
อือ เนยขาวว่ามันจะอ่อน แก่
มันยากบ่
ฮะ
มันกลับบ่
จัก อีนก
อืม
ไปหาซื้อแคบหมูบ่ได้ค่ะบ่มีแคบหมูมื้อนี้
ช่างลงบอกว่ามื้อนี้มีโออีกมื้อหนึ่งทางพุ่น
สองมือบ่
งานมาอยู่พีบ่ได้เด้เนาะประกอบปุบปับปุบปับปุบปับ
โต๊ะเขาขึ้นมาทั้งถื่นบ่
ว่าขัดงานฝั่งนี้บ่ว่าเฮ็ดโอ
โอ๊ย
เอ้ยแซ่บคัก
มันก็บ่มีมารยาทเป็นห้องบักหลักเลย
ก็สิแนมบ่เห็นหรอวะ หมูบอยู่โพด ของผู้ใดนี่ทอมของมึง
อืม
อิหยังก๋วยเตี๋ยว
ต้ม
วันไปซื้อร้านพุ่น ไปโอ้อาบน้ำไปกินจ้ำปลาร้า สองสามคำ
กินกล้วยโอ้ยเนื้อคืองามซะนี่เนาะ
อืม ไปซื้อแหม
อิหยังหมู
ปากกูขยับเป็นขั้นแล้ว
บ่มีหม้องแช่
อืม
คร้านรบกวนเขาเจ้า
อยากเฮ็ดตากแห้งซั่นกระทะเนาะ
ขนมเส้นเส้นงามงาม
แตกไปนำบ่ไปนำติดคอเด้อ
<chuckles>
พูดนี่ยัง
อืม
มันไงจ้ะนี่ หวานนะนี่
โอ้จะบอกว่าปลาแดกบองกับเนี่ย กินมากับปลาคำ
กล้วยนี่น้ำไข่นี่กล้วยเคี้ยหนึ่ง
เอามาแต่ใส่
เอาไปมากินกับแก้ว
เจ้าปลาแดก
อืม อืม
กินกับขามเทศ
นี่ยังวันนี้เท่าไหร่
ที่มันทอดน่ะเจ็บ
ทั้งเผ็ดทั้งไห้ค่ะ ทั้งกินทั้งไห้
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เป้าผิด ทั้งเผ็ด
ไปแค่ว่าเป็นแล้ว
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ
พูดตัวคุณยังไง
ตำเองเผ็ดเองค่ะ คุณใส่ได้หลายบักพริก อืม
เอาไว้นี่เดี๋ยว
ไม่แล้ว ไม่ต่อยม่วง เอาไม่ต่อยบักม่วงมากอย่างนี้ออกทอม
อันนี้แม่ต่ำวะนี่
อืม ยายตำให้ บ่ได้แบ่งไว้บ่ แบ่งไว้บ่
มันเราแบ่งอยู่บ่ อืมฮะ
อือหือ เผ็ดสะใจมาก
เอาไม้มันหนีไปทำบ้าง ไม่หลา
ว้าย อืมดีกินไม่แห้งต้องถึงอะไรเว้ย
น้ำจีนนี่เป็นอย่างเสียบ่นี่
หืม
น้ำจีนเสียบ่นี่
บ่เพิ่งซื้อมา
เออแซ่บตัวละ มะขาม
อืม แมงวันก็มา
น้ำมันอะไรเด้อท่าน
ฮะ
เผ็ดค่ะเผ็ด หูอื้อ กินบ่เบิดค่ะ เหลือหน่อยหนึ่ง เผ็ดแฮงค่ะ
อันนี้ใช่อีก ปุ่นใช่อีก
กินอยู่บ่ ก็ไปกินนอกกล้องค่ะ
เอาน้ำปลามาใส่
อืมน้ำปลา
เทิงฮ้อนเทิงเผ็ดค่ะเทิงแซ่บ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ